เมื่อแสงแรกให้สัญญาณกับเพื่อนร่วมทีมที่มาครบกันแล้ว จุดมุ่งหมายปลายทางรายล้อมไปด้วยขุนเขา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ และในที่สุดเราก็เข้ามาถึงแล้วนะครับ สำนักสงฆ์วัดถ้ำบาดาล ตำบลลำพญากลาง อำเภอมวกเหล็ก สระบุรี เมื่อเข้าสู่เขตวัด สิ่งแรกที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าก็คือพระทันใจ สัญลักษณ์แห่งความสำเร็จสมปรารถนาทันใจ
ท่านมาธุดงค์มาอยู่แถวนี้นะคะ
นั่นเอง
ก็มาเปิดเป็นวัดมาบูรณะวัดก็สร้างบุญบารมีนะคะ ก็ เป็นวัดถ้ำบาดาล
เมื่อมาถึงนะครับ ไกด์จะให้เราเข้าชมถ้ำแรกก็คือถ้ำของปู่ชีวกโกมารภัจจ์นะครับ ให้นักท่องเที่ยวบูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาไปไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลและไร้อุปสรรคตลอดจนความปลอดภัยในการเดินทางชมถ้ำต่างๆ ณ สถานที่แห่งนี้
ตรงนี้ โอกาสข้างแต่ตอนขึ้นนี้น่าจะเหนื่อยหน่อย นี่คือทางลงถ้ำ โอ้ชีวก ทางลงก็อาจจะชัน เขียว
เมื่อก้าวผ่านจุดที่มีความมืดชันและแคบ ความรู้สึก มันคล้ายกับว่าเราเกิดความกลัวขึ้นมา แต่สุดท้ายเมื่อเราเห็นแสงไฟ ขั้นบันได ตลอดจนพื้นที่ปูด้วยกระเบื้อง ก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายความกลัวเหล่านั้นลงไปได้เยอะ และเดินตามโถงถ้ำไป จะมีหินงอกหินย้อยที่เริ่มหยด และก่อตัวลงมา ทำให้ผมเกิดความคิดย้อนแย้งกับความกลัวตัวเองเมื่อก่อนหน้านี้ ถ้าเราปล่อยให้ธรรมชาติสรรสร้างความงดงามของตัวมันเอง อาจจะดีกว่า ปู่ชีวกโกมารภัจจ์ หมอยาประจำกายขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดม ที่เรารู้จักกันดีในพุทธประวัติ ผู้ที่มีความเป็นเลิศในวิชาการแพทย์ ในบางส่วนของถ้ำไม่มีแสงไฟส่องสว่างให้เห็น แต่ก็มีซอกหลืบลึกเข้าไป ทำให้เกิดจินตนาการถึงสิ่งที่อยู่ภายในที่มืดแห่งนั้น และทั้งหมดนี้ก็คือความงามของถ้ำปู่ชีวกโกมารภัจส่วนถ้ำที่สองถ้ำโพธิสัตว์ยังไม่ได้พาเข้าไปนะครับ